แผนการใช้จ่าย สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ซึ่งมาพร้อมกับเรื่องราวการวางแผนการใช้จ่าย แต่เอ๊ะยังจำกันได้ไหมคะว่าเมื่อครั้งที่แล้ว เราได้เรียนกันในเรื่องของการวิเคราะห์การใช้จ่าย ถ้ายังนึกไม่ออก เรากลับไปทบทวนกันก่อนนะคะ จากเมื่อคาบที่แล้วที่เราได้เรียนไปเรื่องรายได้หรือรายรับ คือเงินหรือสิ่งอื่นที่ได้มาจากการทำงานหรือประกอบอาชีพ ส่วนรายจ่ายนั้นก็คือค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เรานำรายรับที่ได้นั้นมาจ่ายออกไปค่ะ ซึ่งรายจ่ายของแต่ละคนจะไม่เท่ากันนะคะ จะมากหรือจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับการใช้จ่ายของแต่ละคนด้วย ถ้าเราใช้จ่ายอย่างประหยัด รายจ่ายของเราก็จะน้อยลงทำให้ไม่ต้องนำรายรับไปใช้จ่ายมากเกินความจำเป็น ก็จะทำให้เรามีเงินเหลือเก็บค่ะ นอกจากรายรับรายจ่ายแล้ว น้องๆ ควรรู้จักวิธีการวางแผนการใช้จ่ายด้วย ซึ่งการวางแผนนั้นจะทำให้น้องๆ มีเงินเก็บไว้ใช้ยามจำเป็น และมีเงินเหลือเพียงพอกับค่าใช้จ่าย บางครั้งอาจเป็นการออมโดยการฝากธนาคาร ซึ่งจะได้รับดอกเบี้ยและได้ซื้อสิ่งที่ต้องการได้อย่างที่ตั้งใจไว้ เช่น ซื้อหนังสือนิทาน รถจักรยาน อุปกรณ์กีฬาเป็นต้น หลังจากที่พลอยได้ขึ้นมาเรียนในชั้นป สาม แม่จึงคิดว่าจะให้เงินพลอยเป็นสัปดาห์ เพื่อให้พลอยได้วางแผนการใช้เงิน พลอยจำได้ไหมลูก แม่เคยบอกว่าถ้าหนูโตแล้ว แม่จะให้หนูวางแผนการใช้เงิน และตอนนี้หนูก็โตแล้ว แม่จะให้เงินหนูเป็นสัปดาห์จ้ะ พลอยจะต้องวางแผนการใช้เงินอย่างไรล่ะคะแม่ แม่จะให้เงินหนูสัปดาห์ละสองร้อยบาท หากหนูอยากมีเงินเก็บออม หนูก็ต้องนำเงินที่ได้เก็บไว้ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งลูกก็นำไปใช้จ่ายอย่างระมัดระวังจ้ะ ถ้าหนูวางแผนการใช้จ่าย หนูก็จะมีเงินเหลือเก็บนำไปหยอดกระปุก ค่ะแม่ พลอยจะลองทำดูค่ะ ระหว่างที่พลอยกำลังวางแผนการใช้จ่ายเงินนั้น เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันก่อนนะคะ โดยการให้น้องๆตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องค่ะ ข้อใดคือประโยชน์ของการวางแผนการทำบันทึกรายรับรายจ่าย ข้อหนึ่ง ฟ้านำเงินที่เก็บออมไปซื้อนาฬิกาเรือนใหม่แทนเรือนเก่าที่ชำรุด ได้ประโยชน์ ข้อสอง ตั้มนำเงินที่เก็บออมไปฝากธนาคาร ได้ประโยชน์ ข้อสาม เอกนำเงินที่เก็บออมไปซื้อของเล่นราคาแพง ไม่ได้ประโยชน์ ข้อสี่ ฝนนำเงินที่เก็บออมไปซื้อหนังสือคู่มือสอบ ได้ประโยชน์ ข้อห้า อ้อยนำเงินที่เก็บออมไปเล่นเกมที่ห้างสรรพสินค้า ไม่ได้ประโยชน์ ทำกิจกรรมกันไปแล้วเรามาดูกันนะคะว่าพลอยมีวิธีการวางแผนการใช้จ่ายเงินอย่างไร เป็นอย่างไรบ้างพลอยผ่านไปแล้วหนึ่งสัปดาห์พลอยเหลือเงินเท่าไหร่
พลอยเหลือเงินห้าสิบบาทค่ะ
เก่งมากพลอยแล้วหนูมีวิธีการเก็บเงินอย่างไรล่ะจ๊ะ
พลอยวางแผนก่อนว่าวันนี้ต้องนำเงินไปใช้อะไรบ้างและพลอยก็ทำบันทึกรายรับรายจ่ายในแต่ละวันค่ะถ้าวันไหนหนูซื้อขนมเยอะวันต่อมาหนูจะซื้อขนมน้อยลง
เก่งมากจ้ะพลอยถ้าพลอยวางแผนการใช้เงินได้แบบนี้ถ้าหนูโตขึ้นอีกหน่อยแม่จะให้เงินพลอยเป็นเดือนนะ
ค่ะแม่
น้องๆเห็นไหมคะว่าจากการทำบันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายของพลอยทำให้เราทราบว่าสิ่งใดที่เราสามารถประหยัดได้และช่วยทำให้เราสามารถทบทวนการใช้จ่ายของเราได้เพื่อการวางแผนการใช้จ่ายให้เหมาะสมต่อไปค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆบันทึกรายรับรายจ่ายของตนเองที่ผ่านมาแล้วเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์พร้อมทั้งพิจารณาว่าการใช้จ่ายของเราเหมาะสมหรือไม่และออกไปเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่ามีค่าใช้จ่ายใดบ้างที่ฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะทั้งจากบันทึกของตัวเราเองและบันทึกของเพื่อนๆน้องๆคิดว่ามีค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยกันเยอะหรือเปล่ารายจ่ายอันไหนที่ไม่จำเป็นเราก็ควรตัดออกไปเช่นซื้อขนมลูกอมที่ไม่มีประโยชน์หรือซื้อของเพราะอยากได้ทั้งที่ไม่จำเป็นถ้ามีเราก็ควรหาทางที่จะปรับปรุงการใช้จ่ายเงินของเราให้เหมาะสมต่อไปนะคะ หากเราสามารถวางแผนการใช้จ่ายเงินที่ดีได้ก็จะทำให้เรามีเงินเหลือเก็บไปทำประโยชน์อื่นๆได้นะคะทั้งนำไปเก็บออมเพื่อใช้ในยามที่จำเป็นหรือนำไปซื้อสิ่งของที่ต้องการได้ด้วยตนเองโดยที่ไม่ต้องรบกวนคุณพ่อคุณแม่ค่ะและเพื่อเป็นการทบทวนเรามาทำกิจกรรมใช้เดี่ยวกันก่อนนะคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
ให้น้องๆพิจารณาว่าข้อใดคือประโยชน์ที่ได้รับจากการวางแผนการใช้จ่ายเงินค่ะ ข้อหนึ่ง มีเงินเหลือเก็บออม ข้อสอง ทำให้เป็นหนี้สิน ข้อสาม ทำให้เรามีรายรับเพิ่มมากขึ้น ข้อสี่ ช่วยให้เราใช้จ่ายไม่เกินตัว ข้อห้า ช่วยให้ใช้จ่ายอย่างประหยัด เรามาดูคำตอบที่ถูกต้องกันนะคะ ข้อหนึ่ง มีเงินเหลือเก็บออม เป็นประโยชน์ที่ได้จากการวางแผนการใช้จ่ายเงินค่ะ เนื่องจากเราสามารถนำเงินที่ออมนี้ไปทำประโยชน์อื่นๆได้ค่ะ ข้อสอง ทำให้เป็นหนี้สิน ไม่ใช่ประโยชน์ที่ได้รับจากการวางแผนการใช้จ่ายเงินค่ะ เนื่องจากการที่เรารู้จักที่จะวางแผนการใช้จ่าย จะส่งผลให้เรามีเงินเหลือเก็บมากขึ้นค่ะ ข้อสาม ทำให้เรามีรายรับเพิ่มมากขึ้น ไม่ใช่ประโยชน์ที่ได้รับจากการวางแผนการใช้จ่ายเงินค่ะ เพราะถ้าเราอยากมีรายรับเพิ่มมากขึ้น น้องๆจะต้องวางแผนในการหารายได้ค่ะ อาจจะเป็นการทำอาชีพเสริม หรือรับจ้างทำงานนะคะ ข้อสี่ ช่วยให้เราใช้จ่ายไม่เกินตัว เป็นประโยชน์ที่ได้รับจากการวางแผนการใช้จ่ายเงินค่ะ ข้อห้า ช่วยให้ใช้จ่ายอย่างประหยัด เป็นประโยชน์ที่ได้รับจากการวางแผนการใช้จ่ายเงินค่ะ เพราะเมื่อเราตรวจสอบการใช้จ่ายของเราแล้ว ก็จะทำให้เราตระหนักในการใช้จ่ายเงินอย่างประหยัดมากขึ้นค่ะ เมื่อน้องๆทราบอย่างนี้แล้วก็อย่าลืมวางแผนก่อนการใช้เงินนะคะ เพราะการวางแผนการใช้เงินที่ดี จะทำให้น้องๆมีเงินเหลือเก็บไว้ใช้ยามจำเป็นค่ะ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อตนเองทั้งในปัจจุบันและอนาคตค่ะเป็นเด็กที่ดีแล้วก็ตั้งใจเรียนหนังสือนะคะน้องๆ และพบกันครั้งหน้า สวัสดีค่ะ